มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ความคืบหน้าคดีของนายใหม่หนุ่มโรงงานโดนอุ้ม จากกรณีหนุ่มโรงงานถูกอุ้มโดยช่างกิจและพวกล่าสุดนะคะพลตำรวจตรีณเรวิทย์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรายืนยันกับประเด็นเด็ดเจ็ดสีกรณีกระแสข่าวว่านายกิติโชคหรือว่าช่างกิจผู้ต้องหา ได้มีการลากนายใหม่ธนาสันเข้าไปมัดในบ้านช่างกิจเป็นครั้งที่สองเนื่องจากนายใหม่มีการขัดขืน ดิ้นรนจนหลุดตำรวจบอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงจากการสอบสวนมีการมัดเพียงหนึ่งครั้งที่หน้าร้านสะดวกซื้อและทุกคนก็อยู่ในรถรับรู้ว่าใหม่ถูกมัดโดยมีผู้ชายสองคนการและแท็บที่อยู่ในรถช่วยกันมัดตามคำสั่งของช่างกิจ ส่วนการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของสาวพรยังไม่แล้วเสร็จเนื่องจากมีข้อมูลจำนวนมากต้องใช้เวลารวมถึงมือถือของใหม่ยืนยันว่าแม้คนในรถจะไม่เปิดปากว่าใครเป็นคนเอาไปแต่จากข้อมูลมีการปล่อยสัญญาณ Wi-Fi จากมือถืออีกเครื่องไปยังเครื่องของใหม่ดังนั้นแม้ผู้ต้องหาจะไม่ยอมพูดแต่จากหลักฐานมั่นใจว่าสามารถแจ้งข้อหาเพิ่มได้หรือแม้กระทั่งออกหมายจับเพิ่มเติมได้ ขณะเดียวกันความคืบหน้าในการหาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุนักประดาน้ำได้งมเป็นวันที่2บริเวณประตูระบายน้ำภายในคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการโดยใช้เครื่องจับโลหะในการค้นหาซึ่งใช้เวลาค้นหา7ชั่วโมงแต่ยังไม่เจออาวุธปืนตามที่ช่างกิจให้การแต่ว่าอย่างไรก็ตามตำรวจยืนยันว่าหากไม่เจอก็ไม่มีผลต่อรูปคดีเพราะมีกระสุนที่ใช้ก่อเหตุอยู่ที่ร่างของผู้เสียชีวิตและถือเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญของคดีแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ